สวัสดีค่ะ ติวเคมีนะคะ วันนี้จะมาพบกับ EP 32 นะคะ เรื่องการทดสอบ Fe 2บวกแล้วก็ Fe 3บวกนั่นเองค่ะคุ้นๆไหมคะเรื่องนี้ Fe 2บวกกับ3บวก Fe 2บวกกับ3บวกนะคะ ก็ปฏิกิริยาเนี้ยถือเป็นปฏิกิริยาเคมีที่มีความสำคัญในระดับหนึ่งในเรื่องสมดุลเลยนะคะ เพราะว่าเรื่องนี้เป็นยังไง เคยออกข้อสอบด้วยมีออกข้อสอบจริงนะคะ ดังนั้นไฮไลท์ไว้เลยเนาะ เรื่องนี้ต้องเรียนนะคะ ไม่เทเนาะ ซึ่งเรื่องนี้ก็ไม่ได้ยากอะไรนะคะ เราจะเรียนเกี่ยวกับปฏิกิริยาเนาะที่ใช้ในการทดสอบของ Fe 2บวกกับ Fe 3บวกนั่นเอง ที่ข้อสอบเอาไปออกนะคะ ก็เพราะว่ามันยากตรงที่มันมีความสับสนถูกไหม ก็จากที่เราเห็นเนาะมันเป็น2บวกกับ3บวก คือมันคล้ายกันมากเลยเนาะ ถ้าเกิดว่าไม่สังเกตนะคะ ตัวที่มันปัดไปเนี่ยก็อาจจะคิดว่าเป็นตัวเดียวกันก็ได้เนาะ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือเวลาทำปฏิกิริยาแล้วนะคะทำปฏิกิริยาแล้ว2ตัวนี้จะให้สีที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนคือจะมีสีที่ต่างกันเลย ถ้า Fe 2บวกทำกับตัวนี้ก็ได้สีหนึ่ง ถ้า3บวกทำกับตัวเดียวกันนะคะ สีของผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะเป็นอีกสีหนึ่งเลยเนาะคือจะแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยนะคะ ซึ่งข้อสอบเนี่ยออกถึงเรื่องสีด้วยเนาะข้อสอบออกถึงเรื่องสีด้วยนะคะ ดังนั้นก็ต้องจำไปด้วยนะคะว่าอันไหนได้สีไหนเนาะมาว่าแล้วเราก็มาขึ้นสมการการทดสอบของเรากันเลยดีกว่าเนาะ มันจะมี2ตัวถูกไหมคือ2บวกกับ3บวกเนาะ เดี๋ยวเริ่มจาก Fe 2บวกก่อนFe 2บวกนะคะ เขาจะเอามาทำปฏิกิริยาเนาะกับอีกตัวหนึ่งที่ชื่อว่า K3Fe แล้วก็ CN วงเล็บ6เนาะ ซึ่งตัวนี้นะคะชื่อเต็มๆคือโพแทสเซียมเฟอริไซยาเนต อีกครั้งนะคะโพแทสเซียมเฟอริไซยาเนตประมาณนี้เนาะเฟอริคือตัว Fe เนาะโพแทสเซียมเฟอริไซยาเนตเนาะ นี่คือชื่อของสารที่เอามาทดสอบนะคะ ซึ่ง Fe 2บวกอันนี้ข้างหน้าขยายความนิดนึงคืออยู่ดีๆเราคงไม่มีไอออนตัวนี้มาเพียวๆเลยเนาะ แล้วก็เอามาใส่ผสมเนาะ มันจะมาจาก สารไอออนิกตัวหนึ่ง เพราะว่ามันคงไม่มาแบบนี้อย่างที่บอกถูกไหม ดังนั้นมันต้องมาเป็นสารประกอบตัวหนึ่งแล้ว พอลงมาในการผสมเนี่ยแล้วมันเกิดการแตกตัวแยกกันอะไรเงี้ย แล้วก็เลยได้เป็น Fe2 บวกมาผสมกับตัวนี้เนาะ ซึ่งถ้าในการทดลองนะคะ ส่วนใหญ่ที่เขานิยมใช้เนี่ย เขาก็จะใช้ FeSO4 เพราะว่าเป็นยังไง ถ้า2ตัวนี้ลงน้ำแล้วเกิดการละลาย เกิดการแตกตัวเนาะ มันก็จะแยกเป็น Fe2 บวกกับ SO4 2ลบถูกไหม แบบนี้เนาะ ก็เลยต้องใส่เป็นตัวรวมตัวนี้มาเนาะ คือไม่ได้ใส่ตัวนี้ลงไปเพียวๆเนาะ อันนี้คือ2บวกนะคะ แล้วบวกกับมากลับมาที่ตรงนี้ โพแทสเซียมเฟอริไซยาเนต โพแทสเซียมเฟอริไซยาเนตนะคะ ตัวนี้เนาะ แล้วก็จะได้เป็น ผลลัพธ์ของมัน จะได้เป็นอะไร คือ ได้เป็นตะกอนสีน้ำเงิน คือเราจะไม่เน้นผลลัพธ์ที่เป็น หน้าตาเป็นสารประกอบทางเคมีเนาะ แต่ว่าจะเน้นในเรื่องของสีหรือว่าการเกิดตะกอนหรือว่าเป็นสีของสารละลายแบบนี้นะคะ ต้องดูดีๆ แล้วก็จำไปให้ได้นะคะ Fe2 บวกนะคะ บวกโพแทสเซียมเฟอริไซยาเนตเนี่ย ได้เป็นตะกอนสีน้ำเงิน ตะกอนเนาะ ย้ำเนาะ เดี๋ยวจะเห็นเปรียบเทียบกับอันอื่นๆเนาะ ซึ่งอันนี้พี่แนะนำให้วาดรูปไปด้วยนะคะว่า แต่ละสีเป็นอะไรอะไรแล้วสุดท้ายได้เป็นยังไงเนาะ นี่วาดตามได้เลยเนาะ หลอดทดลองของเรา แล้วก็เดี๋ยวพี่จะใช้ไฮไลท์เนาะ สีเหลืองของ Fe นะคะ ก็คล้ายๆกันทั้ง2บวกแล้วก็3บวกเลยแหละ ส่วนของโพแทสเซียมเพอริไซยาเนตนะคะ ก็จะค่อนข้างเป็นเหลืองที่แบบว่าแจ๋นๆ สะท้อนแสงกว่าเนาะ เป็นแบบเหลืองเรืองๆเลยอ่ะ แบบนี้เนาะ แล้วก็อันสุดท้ายนะคะ ตะกอนสีน้ำเงิน ก็อยากให้โชว์ว่ามันเป็นตะกอนเนาะ คือถ้า search ในรูปการทดลองนะคะ อาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย มันก็เป็นสีน้ำเงินไปทั้งหลอดหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วคือ อันนั้นคือแบบว่าเขาอาจจะเขย่าหรืออะไรให้มันเข้ากันเนาะ ถ้าวางไว้จริงๆสุดท้ายมันจะรวมตัวกันเนาะ คือสีน้ำเงินไม่ได้กระจายสม่ำเสมอทั่วทั้งน้ำทั่วทั้งสารละลายเนาะ แต่มันจะเป็นแค่แบบกลุ่มหนึ่งที่รวมตัวกันอยู่อะไรเงี้ยนะคะ เขาก็เลยเรียกว่าเป็นตะกอนสีน้ำเงินที่เกิดขึ้นเนาะ นี่คือการทดลองแรกของเรานะคะ ทวนอีกครั้งหนึ่ง Fe2 บวกนะคะ บวกกับโพแทสเซียมเฟอริไซยาเนตเนาะ ได้เป็นตะกอนสีน้ำเงิน ถัดมานะคะ เราทดลองกับ Fe2 บวกไปแล้ว ตัวถัดมาจะต้องเป็น Fe3 บวกเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนสี Fe3 บวก เผื่อที่ข้างบนไว้นิดนึงเนาะ Fe3 บวกนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าเราไม่มีไอออนตัวนี้เพียวๆถูกไหมเราไม่สามารถหามาเป็นแบบว่า Fe3 บวกใส่อยู่ในขวดเนาะแล้วก็เอามาหยดหยดเอามาหย่อนหย่อนใส่บีเกอร์อะไรแบบนี้ไม่ได้เนาะมันไม่มีเนาะดังนั้นมันจะมาในรูปของ เวลาทดลองจะมาในรูปของ Fe NO3 3มันจะมาในรูปนี้เนาะ Fe NO3 แล้วก็วงเล็บ3เนาะซึ่งพอลงน้ำแตกตัวอะไรเงี้ยมันก็จะแยกได้เป็นอะไร Fe 3บวกนะคะกับ NO 3ลบเนาะ ประมาณนี้นะคะ ปัดมาเป็นสารนี้เนาะ ซึ่งเราก็จะได้ตัวนี้เนาะมาใช้ใน การทำปฏิกิริยานั่นเอง ซึ่งมาดูต่อกันนะคะว่าการทดสอบ Fe 3บวกเนี่ยมันมี 2 อันด้วยกันคือใช้ 2 สารเนาะโดยสารแรกนะคะของเขาเลยเนี่ยก็คือชื่อว่า NH4SCN หรือว่าชื่อก็คือแอมโมเนียมไทโอไซยาเนตนั่นเอง ต้องเขียนชื่อกำกับไว้ด้วยไหม ค่อนข้างยาวเนาะเดี๋ยวขอแวะกลับไปเขียนข้างบนนะคะ K3FeCN6 อันนี้ชื่อว่า โพแทสเซียม เปอริเฟอริประมาณนี้เนาะ เฟอริไซยาเนต คือถ้ามี CN นะคะก็จะเป็นไซยาเนตไซยาเนตเนาะ ถัดมาตัวนี้ NH4SCN นะคะ อันนี้ อ่านว่าแอมโมเนียม NH4 เนาะ แอมโมเนียม ไทโอ ไซยาเนตไทโออันนี้จะเป็น เรียกการต่อโครงสร้างแบบของ S เนาะคือถ้ามี S แล้วมันมีการต่อโครงสร้างในลักษณะหนึ่งเนี่ยมันจะเรียกว่าไทโอเนาะ แอมโมเนียมไทโอไซยาเนต ประมาณนี้นะคะ เห็นไหมมี CN เหมือนกันก็เป็นไซยาเนตเนาะ ชื่อค่อนข้างยาวทั้งคู่เลยนะคะ ซึ่งมาดูต่อปฏิกิริยาเนาะทำกับ Fe 3บวกเจอแอมโมเนียมไทโอไซยาเนตเนาะสิ่งที่ได้ออกมานะคะจะเป็น สารละลายสลลเนาะ สารละลายสี แดง สารละลายสีแดงเลยเนาะ อันนี้เห็นไหมคะความต่างของอันนี้กับข้างบน ข้างบนบอกว่าได้ตะกอนสีน้ำเงินถูกไหมแต่ข้างล่างบอกว่า ได้สารละลายสีแดง ซึ่งมันต่างกันเนาะตะกอนก็คือเป็นตะกอนเนาะถ้าสารละลายสีแดงเนี่ยคือมัน ไม่มีตะกอนนะแต่ว่ามันแดงรวมกันทั้งสารเลยเนาะแดงรวมกันทั้งน้ำเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันเลยแบบนั้นเนาะถึงเรียกว่าสารละลายสีแดง ซึ่งก็เหมือนเดิมนะคะ พี่จะพาวาดรูปเนาะ นี่ซึ่งพวกนี้ก็วาดตามได้เลยนะคะ คือรูปมันช่วยเนาะ มันทำให้แบบทันทีที่เรามองปุ๊บเราก็จะรู้เลยว่ามันคือสารละลายสีแดงนะ โดยที่ไม่ต้องอ่านอะไรแบบนี้เนาะ มันก็จะช่วยได้มากขึ้น Fe3 บวกนี้ก็สีคล้ายๆกันเลยนะคะ อาจจะออกส้มๆกว่าหน่อยเนาะ แต่ก็ถือว่าคือมองด้วยสีอาจจะแยกไม่ออกเท่าไหร่ด้วยเนาะ อ๋อแต่ถ้าเป็น NH4SCN อันนี้แอมโมเนียมไทโอซัลเฟตเป็นสีใสนะคะ ปล่อยไปแบบนี้เลย เราก็สุดท้ายออกมากลายเป็นสีแดง จริงๆแดงนี่แบบว่าแดงเข้มมากเลยนะ อันนี้เคยทดลองจริงมาแล้วเนาะ มันไม่ใช่แบบว่าแดงเหมือนเลือดเราปกติเนาะ แต่เขาจะเรียกสีนี้ว่าแดงเลือดนกเนาะ จดไปนิดนึงเพิ่มเติมเนาะ คือมันเป็นแดงแบบแดงแดงเข้มๆ แดงก่ำๆเลยอะประมาณนั้นนะคะ ไม่ใช่แดงสดๆ แดงแจ๊ดๆเนาะ แต่มันเป็นสีแดงเลือดนกนะคะ อันนี้มาเห็นนึงสีใสเนาะ เดี๋ยวนึกว่าลืมระบาย สีใสนะคะ NH4 SCN นี่เป็นปฏิกิริยาที่2เนาะของ Fe 3บวก ถัดมามาดูอีกตัวหนึ่ง Fe 3บวกเหมือนกัน เจอกับใคร K3 Fe CN6 คุ้นๆไหมตัวนี้ K3 Fe CN6 ใครเอ่ย คือเมื่อกี้ถูกไหมคือใคร โพแทสเซียมเฟอริไซยาเนตถูกไหมกลับมาเจอกับตัวนี้ด้วยเนาะ ซึ่งก็จากจุดประสงค์เนาะ คือมันจะให้ผลที่ต่างกันถูกไหม แม้ว่าอันนี้เป็นข้อพิสูจน์เนาะ แม้ว่าจะบวกด้วยสารตัวเดียวกันเนี่ย มันก็ยังมีโอกาสทำให้ได้ต่างกันขึ้นมา ซึ่งเป็นยังไงผลลัพธ์ที่ได้นะคะ จากการรวม Fe 3บวกเนาะกับโพแทสเซียมเฟอริไซยาเนตเนาะ จะได้เป็นสารละลายอีกแล้ว สารละลายสีน้ำตาลแกมเขียว อันนี้คือคำบรรยายนะคะ สารละลายสีน้ำตาลแกมเขียวเนาะ คืออย่างที่บอกก็คือไม่มีตะกอนถูกไหม แล้วก็ได้เป็นสารละลายที่เปลี่ยนสีไปเนาะ ซึ่งมาดูว่ารูปอันนี้ประกอบด้วยเหมือนเดิมเนาะ สีน้ำตาลแกมเขียว ก็น่าจะเป็นว่าน้ำตาลที่มันดูแบบว่าตุยๆ อันนี้สีเหลืองเหมือนเดิม ส่วนโพแทสเซียมเฟอริไซยาเนตนะคะ ก็จะเป็นเหลืองสะท้อนแสง แล้วก็สุดท้ายน้ำตาลแกมเขียว พี่ว่าน่าจะประมาณแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเอาเขียวมาลงด้วย เขียวนี้ น่าจะอะไรประมาณนี้เนาะ อันนี้ไม่มีสีเป๊ะๆเนาะ แต่น้องก็ลองระบายระบายให้มันแบบว่าได้ประมาณนั้นนะคะ ประมาณน้ำตาลแล้วก็มีเขียวๆปนๆหน่อยเนาะ นี่คือน้ำตาลแกมเขียวนะคะ อันนี้ยิ่งหนักเลย <laughs> อ่ะ ประมาณนี้เนาะ จะเห็นได้ว่าเห็นไหมสีต่างกันทั้ง 3 การทดลองเลยนะคะ มันก็เลยทำให้ข้อสอบเนี่ยชอบเอาไปเล่นเนาะ อันนี้ก็ทวนนะคะ เพราะว่าหมดแล้วเนาะ3อันของเรา อันแรกนะคะ Fe 2บวกเนาะ เจอกับ K3 FeCN6 หรือว่าเรียกว่าโพแทสเซียมเฟอริไซยาเนตได้ออกมาเป็นตะกอนเนาะ ต้องย้ำนะคะว่าไม่ใช่อะไรก็ได้เนาะ แต่ว่าเป็นตะกอนเนาะนี่ ตะกอนสีน้ำเงินนะส่วนถัดมานะคะของกลุ่ม Fe 3บวก อันนี้ทำกับตัวแรกทำกับแอมโมเนียมไทโอไซยาเนตเนาะ ได้เป็นสารละลายสีแดงเนาะ ส่วนถัดมาครั้งที่ 2 นะคะทำกับ K3FeCN6 หรือว่าโพแทสเซียมเฟอริไซยาเนตเนาะ ได้เป็นสารละลายเหมือนกันเนาะ สีน้ำตาลแกมเขียว ก็ประมาณนี้นะคะที่ได้ในเรื่องนี้เนาะ การทดสอบ Fe 2บวกกับ3บวก ก็ขอให้น้องๆนะคะจำตัวที่มันทำปฏิกิริยาด้วยเนาะ คือไอตัวตรงกลางที่ทดสอบ แล้วก็จำผลการทดลองนี้ให้ได้นะคะว่าอันไหนได้เป็นอันไหนเนาะ เพราะว่ามันต่างกันทั้งสีแล้วก็ต่างกันทั้งรูปแบบเนาะว่าเป็นตะกอนหรือว่าเป็นสารละลายนะคะ ดังนั้นวันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ใน EP หน้านะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย